สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีเอเลี่ยนมานำเสนอ <laughs> ที่ผมเรียกว่าเอเลี่ยนเพราะว่านี่ครับ อารมณ์เหมือนพวกนัก นักอะไรนะ เล่นลูกรักบี้อ่ะ <laughs> มีหน้ากากด้วยนะครับ คันนี้เป็น Suzuki Burgman หกห้าศูนย์ นะครับ แน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ หกร้อยห้าสิบ ซีซี ก็หลายท่านที่ติดตามในเพจอยู่ก็ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ คันนี้ราคาเร้าใจครับ บอกให้เลย แสนต้นๆ ขายขำๆ ทะเบียนเลขนี้เลยนะครับ แปดกทหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ทะเบียนเลขสวยด้วยนะครับ เลขคู่นะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด แล้วก็นี่ มีหุ้มคาร์บอนตรงนี้สี สีดำนะครับ เป็นเป็นฟิล์มคาร์บอนนะ แล้วก็โช้คหลังยางใหม่นะครับ ยางยังใหม่อยู่เลย ทั้งหน้าหลังนะครับ รถเป็นสีม่วง เป็นสีแบบเมทัลลิกนะ เวลาโดนไฟมันก็จะเปลี่ยนตามแสงของไฟนะครับ มีติด crash bar กันล้มมาข้างหน้า ทำเป็นสีเหลือบเหมือนกัน สีเดียวกับรถนะครับ ก็สวยดีนะครับ สีจะเป็นเหลือบๆแบบนี้นะ อยู่ที่มุมมองของแสงนะครับ สีมีสปอตไลท์ พี ไอ ดับเบิล เอ พี นะครับ มาให้เรียบร้อยแล้ว ชิลด้านหน้าใสๆนะครับ เพราะตอนมาติด wrap สติกเกอร์มาผมลอกออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นชิลนี่ใหม่เลย นะครับ กระจกข้างๆเขาก็หุ้มสติกเกอร์ลายคาร์บอนนะ ถ้าไม่ชอบไปแกะออกได้นะ อันนี้เป็นหุ้มสติกเกอร์นะ นี่ แล้วก็ ไฟหน้า modify มาใส่โปรเจคเตอร์ ใส่อ่า daylight มาเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูสวยงาม นะครับ รถสวยนะครับ คันนี้รถสวยเลย นะครับ ท่อเป็นท่อเดิมนะครับ แต่ว่า เหมือนก็ผ่ามานะถ้าผมจำไม่ผิด ท่อเดิมผ่ามานะครับ เพราะเนี่ยรูท่อเบลเลอร์เลย แต่เสียงก็ไม่ดังมากนะ มีพิงหลังของศูนย์มาให้ เบาะเป็นหุ้มหนังแก้วนะครับ แต่เบาะมีตำหนินะ มีตรงนี้ หนังแก้วมันมันลอกอะนะ จริงๆแล้วไปหุ้มใหม่ดีกว่า ผมว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยสวยแล้วอะนะครับ หนังแก้วมันมีอายุของมันนะครับก็จะหุ้มใหม่ได้ เลื่อนหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับ คอนโซลด้านในนะครับ อันนี้ไม่ได้ทำสีนะ อันนี้คืออ่า wrap สติกเกอร์ลายคาร์บอนนั่นเองนะครับ นี่ ก็ไม่ชอบก็ไปลอกออกได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เขา wrap เขา wrap ไว้กันรอยอะไรแบบเงี้ย ก็ถ้าไม่ชอบก็ไปลอกสติกเกอร์ออก ผมยังไม่ได้วางลอกนั่งลอกให้เผื่อคนอาจจะชอบก็ได้ นะครับ แน่นอนตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ manual อยู่แล้วนะครับ คันนี้กุญแจครบสองดอกนะครับ book service ครบหมดทุกอย่างเลย คู่มือก็ครบ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม กิโลนะครับ นี่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม กิโลนะครับ ไมล์แท้ๆ เดี๋ยวสตาร์ทเลยดีกว่า เดี๋ยวขาตั้งข้างขึ้นก่อน อืม โอ้ขาตั้งข้างก็มีตีนเป็ดด้วยนะ นี่ท่อ นะ ท่อผ่าเสียงมันก็จะดังกว่าท่อเดิมนะ อ่าประมาณนี้นะ นะครับ หน้าจอสวยไฟ เอ บี เอส ทำงานได้ปกตินะครับ ไฟสูงไฟต่ำเดี๋ยวให้ดูไฟหน้าดีกว่า ผมว่าไฟหน้ามันสวย โอ้โอ้โอ้ยหล่นหล่นหล่น อ่ะ อันนี้ปิดไฟก่อนนะครับ ปิดไฟก่อนนะ มันจะมีวงแหวนนะครับ นี่ปิดหมดเลยได้ ปิดหมดเลยก็ได้นะ อันนี้เปิดจากตัววงแหวน Angel Eye นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีไฟที่เป็นสีเขียวเป็นลูกตาด้วยนะครับ นี่เปิดคู่ก็ได้ แล้วก็จะมีนี่ มี daylight อีกนะ เวลาเปิดเนี่ยโคตรสวยอะ นี่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วก็มีสวิตช์อันหนึ่งก็คือเปิดไฟหน้านะครับแล้วสปอตไลท์ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะ สปอตไลท์จะเป็นสีเหลืองนะครับเป็นไฟตัดหมอก หรือเปิดเต็มๆก็จะประมาณนี้เลย สวย ไปดูท้ายกันบ้างเปิดไฟขอทางหน่อย แล้วพอเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย หรือเปิดไฟขอทางเนี่ย ตัวเองไอตัว daylight เนี่ย ก็จะวิ่งแบบนี้นะ นี่ วิ่งวึบขึ้นไปข้างบน นี่ ไฟนี่ก็ทำมาหลายตังค์ <laughs> สวยสวย ผมชอบไฟหน้าดี บางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะแต่ผมชอบ <laughs> นะเดี๋ยวปิดไฟกัน โอเค นะครับ เครื่องยนต์ดีอยู่แล้วนะครับ รถวิ่งมา ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม กิโลนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ แล้วก็ อ่า จะให้ดู เขามีทำเบาะมา เสริมเบาะมาเนี่ย เสริมตรงเบาะช่วงคนขับเนี่ย ช่วงคนซ้อนนะ ให้หนากว่าเดิมนะ นี่ทำมาจากร้านหน่อยวัดดาบ เนี่ยเขาดูตรงนี้มันหนา น่าจะปรับปรุงเบาะมาหน่อย นะครับ นี่ ประมาณนี้นะ ตัวโช้คใต้เบาะก็ทำงานได้สมบูรณ์นะครับแบตเตอรี่อยู่ข้างนู้นทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว ภาษีหมด หกเก้า เลย กุญแจสำรองอยู่ครบนะครับ คู่มือการใช้งาน อันนี้เป็น อ่า แมนนวลของตัวชุดพิงหลังนะ ตัวนี้ก็เบิกเป็นของแต่งของศูนย์มานะครับ back cover นะครับ อันนี้เป็น อ่า สมุดรับประกันคุณภาพนะครับ คู่มือนั่นเองนะครับ ก็ นี่เข้าศูนย์มาตามระยะนะครับ เข้าศูนย์มาตามระยะเลยนะครับ นี่อันนี้รถสวย แล้วก็รถเนี่ย สองมือในเล่ม สิ่งที่คุณเอาไปแล้วคุณอาจจะอาจต้องไปเก็บเพิ่มก็คือเบาะนะ เบาะตัวนี้ แล้วก็มีชิ้นหนึ่ง พลาสติกมันหายไป แต่ถ้าเกิดผมไม่พูดอะ มองไม่เห็นหรอก อยู่ข้างล่างนี่ มันจะมีพลาสติกแผ่นหนึ่งสีดำตรงนี้ เกาะมาตรงนี้ ปิดตรงช่วงนี้นะ ปิดตรงช่วงนี้ ปิดตรงช่วงเครื่องเนี้ย มันหายไป ผมก็ยังงงว่าลูกค้ามันไปทำหายได้ไงวะ แต่มันไม่ได้แตกนะ มันหายไปทั้งชิ้นเลย อาจจะไป ไปรื้อทำอะไรแล้วก็ลืมใส่หรือเปล่า นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยใช่ไหมพลาสติกแบบนี้ พลาสติกสีดำตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นหายไป ประมาณนี้ นะครับ ส่วนในพวก คลัชบาร์พวกนี้ไม่มีการเจาะกับรถนะครับ นี่ยึดกับน็อตด้านในนะครับ เพราะฉะนั้น ไปขันออกขันออกขันออกเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่ได้ยึดเนี่ยยึดกับรูเดิมมันนะก็ไปยกออกได้สำหรับคนที่ไม่ชอบ crash bar นะก็จะเป็นสีปกติเดิมๆไปนะครับแต่อันนี้ก็คือมันมากับรถก็ไปกับรถนั่นแหละประมาณนี้นะครับแล้วก็ท่อผ่าไม่ว่าเดินคอท่อเป็นสแตนเลสด้วยนี่ ยาวเลยนะครับคือท่อเดิมเนี่ย คอเดิมจะเป็นเหล็กนะครับอันนี้ก็เดินสแตนเลสมาให้แล้ว ใช้ยาวๆไปเลยอันนี้มาราคาดีกว่า คันนี้ผมเปิดขายที่หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทถูกไหมถูกนะ ถูกนะหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนี่โคตรถูกอ่ะ เนี่ยคันนั้นขายอยู่แสนเจ็ดกว่าแต่คันนี้ติดจองมาแล้ว แสนสองเก้าถูกมากนะครับจัดไฟแนนซ์เนี่ยบอกให้เลยนะคุณเครดิตดีเนี่ยคุณจัดท่วมได้เลยนะคุณจัดราคาเกิน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้ นะครับเพราะว่าฟรีดาวแถมเงินกลับบ้านยังได้เลยคันนี้จัดไม่เกินนะครับบอกให้เพราะรถคันนี้รถปีสองพันสิบแปดในเล่มนะครับแล้วก็สองมือในเล่มเล่มสวยไม่มีชำรุดไม่มีสูญหายไม่มีคัดเล่มใหม่นะครับประมาณนี้นะครับสนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับสำหรับ Burgman หกห้าศูนย์คันนี้นะครับนี่รถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออยู่นะครับเดี๋ยวเราจะไปเร็วๆหน่อยพอดีลูกค้าโทรเข้ามา ไหลๆไปนะใคร สนใจคันไหนชอบคันไหนก็ทักมาได้นะ ไอซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่ติดจองละเดี๋ยวลูกค้า มารับวัน จันทร์ นี่เบนซ์ S-Class ก็มีนะแต่คันนี้ขายแล้วลงวันเดียวขายเลยแหม ราคาพอๆกันเลย <laughs> ขำไหม แสนต้นๆน่ะก็ถูก Accord ยังอยู่นะครับประมาณนี้นะ Macan ก็ยังอยู่นะครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผมก็สนใจก็มาดูรถได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ